สวัสดีครับวันนี้ Big Boss 101 ก็มาแบ่งปันความรู้นะฮะในการดูเหรียญ25ศตวรรษแบบรวดเร็วนะครับนี่ครับยกขึ้นมานะครับจำพิมพ์จำไม่ได้ให้แม่นนะครับแล้วก็ส่องไปที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณไหนเอ่ยบริเวณนี้ครับร่องนี้เลยนะครับ ส่องไปบริเวณร่องนี้นะครับจะมีเส้นรัศมีเป็นเส้นเล็กๆยิบๆวิ่งทั่วเหรียญนะครับ ท่านดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่นะครับ ปึ๊บนะครับเห็นไหมครับวิ่งแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับพี่ๆเพื่อนๆเส้นวิ่งแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเล็กๆนะครับในร่องนั้นแหละครับนะครับ ด้านนี้ก็มีเยอะๆนะครับนี่เป็นพิมพ์แขนเล็กนะครับอ่ะอีกเหรียญมีไหมเอ่ยนะครับ อีกเหรียญมีไหมเอ่ยแบบรวดเร็วเห็นไหมครับนี่ผมเอียงใส่แสง ต้องเป็นมุมลักษณะนี้นะพี่ๆยิบๆเล็กๆวิ่งออกมานะครับด้านนี้มีไหมเอ่ยมีนะครับเห็นไหมครับเยอะๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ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  แล้วก็จะมีลักษณะเส้นในแนวดิ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูในร่องนะครับร่องตรงไหนเอ่ยนะดูด้านหลังก็ดูในร่องตรงนี้นะครับ เน้นนะครับดูในร่องตรงนี้นะครับทั่วเหรียญเลยนะครับจะมีเส้นวิ่งเหมือนบล็อกด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกแขนเล็กนะครับนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ครับ เล็กๆนะครับนี่ครับวิ่งออกมาเห็นไหมฮะ นะครับเส้นวิ่งแบบนี้เป็นเบสิกของเนื้ออัลปาก้าเลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่เยอะๆนะครับ ดูครับพี่ๆนี่ในร่องนะครับ เห็นไหมครับในร่องเยอะๆวิ่งแบบนี้เลยนะครับแท้นับหนึ่งนะครับแบบนี้แท้ทุกสายตานะครับ ในร่องเลยนะครับ ดูห่วงนะครับห่วงต้องเป็นลักษณะลีๆแบบนี้นะถ้ามีห่วงจะดูง่ายนะครับดูนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้บล็อกหลังครับ ดูในร่องนะครับมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับปึ๊บนี่ครับ อันนี้มีเหมือนกันนะครับนี่ครับมีเหมือนกันนะครับนี่เห็นนะฮะ จริงๆ2ตัวจริงจะมีเยอะๆนะครับเพียงแต่ว่าผมเอียงใส่แสงเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเยอะๆนะครับแบบนี้นะครับ ดูด้านนี้ร่องด้านนี้มีไหมเห็นไหมครับวิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูห่วงครับห่วงลักษณะห่วงเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะห่วงก็จะ พูดง่ายๆว่าเขาจะออกลักษณะทรงลีๆนะครับแล้วก็อยู่ในห่วงนั้นจะมีเส้นนะครับลักษณะร่องกลึงนะครับ แล้วก็จุดจ่ายตังเลยนะครับ อยู่บริเวณขอบตัดนะครับ อยู่บริเวณขอบตัดนะครับ ดูประมาณนี้นะพี่ๆเพื่อนๆนี่ โดนใบมีดเสร็จก็ต้องฉีกเยอะๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับบล็อกหน้าจะโดนใบมีดก่อนนะครับโดนนิดนึงเป็นเส้นแล้วก็จะฉีกเป็นผิวมะละขรุขระขรุขระทั่วเหรียญเลยนะครับถ้านะครับโดนใบมีดเสร็จแล้ววิ่งยาวๆเลยไม่มีฉีกเป็นผิวมะละขรุขระเนี่ยให้วางแล้ววิ่งหนีเลยนะครับไม่ต้องไปใกล้นะครับเห็นไหมฮะนะครับโดนใบมีดเสร็จนะครับบล็อกหน้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่โดนใบมีดเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะกระแทกปั้งลงไปเหรียญจะขาดเป็นผิวมะละแบบนี้นะครับ เยอะๆนะครับยิ่งฉีกเยอะยิ่งดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่เป็นธรรมชาติของเหรียญอัลปาก้าปี2500รุ่นนี้เลยนะครับแท้ดูง่ายสบายอกสบายใจนะครับดูเหรียญนี้ครับนะครับ เอาละครับนะครับก็เป็นอันว่านะครับดูพระก็นะครับง่ายๆเลยภายในไม่เกิน5นาทีนะครับนี่ประมาณนี้ครับจำใบหน้าจำพิมพ์จำทรงแม่นๆนะครับอันนี้เป็นบล็อกแขนเล็กนะครับ บิ๊กบอส101สวัสดีครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ